ครับสวัสดีครับ นี่ก็รอบสุดท้ายแล้วครับ รอบชิงชนะเลิศครับนะครับ ระหว่างช่างยนต์ครับช่างยนต์ครับช่างยนต์ครับ กับนู่นครับแผนกไฟฟ้าครับ สมกับที่คุณสุนทรบอกลีครับว่าถ้าแพ้เนี่ยไม่ต้องเอาโทรศัพท์เข้ามาในห้อง มาครับใส่หมวกมาของจริงครับผมจังไดก็ รอเบอร์นะครับว่าไผ่สิได้เป็นแชมป์ครับแชมป์แชมป์ครับแชมป์
แต่ฝั่งเทนก็เปิดเก่ง
ใช้ skill ต่อกันไปมา
ผมตอนนี้รอดู
ตอนนี้หยานกำลังไป
ฟอเรนติโน่ลำอยู่นะครับพี่ เดี๋ยวรอรอดูลำครับผม
เลี้ยว
ต้องหาจังหวะดีๆนะผมจะรับมั่วซั่วไม่ได้ครับผม
เขาตอดกันไปกันมา เขากำลังใช้
หน้าโซนคอสเลเยอร์นะครับผมจังหวะนี้
skill ใส่ หยาน
ต่างฝ่ายก็ไม่ยอมให้กันนะผมคอสเลเยอร์พอถ้าฝ่ายไหนได้ไปก็ค่อนข้างที่จะอันตราย
ฟันเลยนะผม damage เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ครับผมโดนช็อตทีก็ไม่ขำนะครับผมโดนช็อตจากคอสเลเยอร์
จังหวะนี้บนมีการรำกันเกิดขึ้นนะครับ
โอ้โหเกิดการเอาลำครับผมทางทางยานครับผมทางฟลอเรนติโนนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยครับผมโดนลุม
จังหวะ
ลัมเบอร์ยก
ฝั่งยาน
จังหวะ
ไม่ไหวครับผมหนึ่งสาม
จังหวะเลนกลางจังหวะนี้ก็มีไฟกันเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วลัมเบอร์ยกกันติเข้าไป
โอ้ลัมเบอร์อันติยกไปทันทีนึง
ตัวเดียวนะครับ
แต่ฝั่งเพก็ไถไปได้ถึงสามตัวเลยนะผม
โอ้โหน่าจะเป็นทางด้านของ
โอ้โห
ไฟฟ้ากำลังจะจบเกม
เหลือโจ๊กเกอร์หรือโจ๊กเกอร์ยังไงครับจังหวะนี้โดนเก็บเป็นที่เรียบร้อยแบบเหลือ
ได้ไหวไหมเรียบร้อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ย
นะครับผม
จบนะ
โอ้โหเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเอ้า
ร้อยผมแต่ตอนนี้เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม
ไฟไฟก็ไฟก็จบแล้วนะพี่
ใช่ครับผม
โอ้เป็นฝั่งของไฟฟ้ากำลังครับผม
อ๋อ
ยินดีด้วยนะครับไฟฟ้ากำลังนะครับผม
ยินดีกับฝั่งไฟฟ้ากำลังด้วยนะครับผม
เอาดีที่สุดแล้วนะทั้งสองทีมนะครับผม